ก็สวัสดีครับทุกท่านผม Anupong T ตั้งปณิธานันท์นะครับเป็นผู้จัดการฝ่ายซ่อมบำรุงระบบน้ำวันนี้ก็ได้รับเชิญให้มาบรรยายเรื่อง ระบบผลิตน้ำบริสุทธิ์สำหรับการฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียมผมจะขออ้างอิงมาตรฐานของตตปี64นะครับ ส่วน บางท่านอาจจะได้เคยไปฝึกอบรมที่เขาอัปเดตอะไรพวกนั้นอัปเดตก็ส่วนอัปเดตนี้ผมขอพูดโครง64ล้วนๆเลยเนาะ original ของ64นะครับส่วนอัปเดตถ้าหากว่ามันมีอัปเดตมากกว่านี้ก็ให้แต่ละท่านไปติดตามเอานะครับขอพูดแบบโครงของปีตต64แล้วกันนะครับ ครับมาตรฐาน น้ำบริสุทธิ์สำหรับงานฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียม โดยทั่วไปแล้วเราจะอ้างอิงมาตรฐาน ISO 23500 ซึ่งถ้าเราไปดูของตตปี64ตตปี64จะแปลจากของ ISO 23500 ซึ่งเป็นตัว original นะครับดังนั้นผมจะขอหยิบตัว original มาพูดนะครับ ตัว ISO 23500 ระบุว่าน้ำบริสุทธิ์สำหรับการฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียมนั้นนะ ถ้าจะ definition ว่ามันปลอดภัยแค่ไหนขอให้ดูองค์ประกอบ2อย่างก็คือการปนเปื้อนทางจุลชีววิทยากับการปนเปื้อนทางเคมี หน้านี้เรากำลังจะพูดถึงการปนเปื้อนทางจุลชีววิทยา ISO 23500 บอกว่า dialysis water มันจะมีคำนิยามสองคำเนาะ dialysis water เนี่ยคือน้ำสำหรับการฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียมน้ำบริสุทธิ์สำหรับการฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียม อีกคำหนึ่งก็คือ dialysis fluid ตัวข้างล่าง นะครับ dialysis fluid ตัวข้างล่าง สองคำนี้ค่อนข้างสำคัญเพราะว่า dialysis water ถ้าพูดภาษาบ้านๆคือ RO น้ำ RO dialysis fluid คือน้ำยา dialysate ที่ป้อนเข้าเครื่องไตเทียมแล้วผสมด้วยน้ำยา A น้ำยา B แล้ววิ่งเข้าสู่ตัวกรองเลือดนั่นคือ dialysis fluid ดังนั้น dialysis fluid เนี่ยมันจะมีชื่อเรียกอีกชื่อนึงคือ dialysate ก็คือน้ำยาฟอกเลือดที่พร้อม ส่วนน้ำยา A น้ำยา B เรา ISO 23500ก็เรียกว่า concentrate dialysis fluid ก็คือน้ำยาไตเทียมเข้มข้น แต่ถ้า dialysate แล้วนี่คือมันเจือจางแล้วผ่านเครื่องไตเทียมมันจะทำการเจือจางเนาะดังนั้นอันดับแรกเรามาดูก่อน dialysis water หรือภาษาบ้านๆที่เรียกว่าน้ำ RO นั้นมี definition ว่ายังไง dialysis water กล่าวไว้ว่าการปนเปื้อนทางจุลชีววิทยาหรือ TVC TVC คือ Total Variable Microbial Count Maximum ต้องไม่เกิน 100 CFU ต่อมิลลิลิตร Action Level คือ 50 CFU ต่อมิลลิลิตรครับค่า endotoxin ต้องต่ำกว่า 0.25 EU ต่อมิลลิลิตร Action Level คือ 0.125 EU ต่อมิลลิลิตร Action Level ก็คือว่าสมมติ TVC ระบุว่า 50 CFU สมมติเราตรวจได้ 20 CFU เราไม่ต้องทำอะไรเลยนะฮะปล่อย ก็คือไม่ต้องถึง action level เหมือนกัน endotoxin ถ้าสมมติเราตรวจได้ 0.1 เราไม่ต้องทำอะไรละเราปล่อยเลย ไม่จำเป็นต้องเก็บน้ำตรวจซ้ำเนาะแต่ถ้าตราบใดก็ตามที่มันเกิน 50 มาเป็น 60 70 80 อะไรก็ตามเนี่ยจรตบอกให้เก็บน้ำตรวจซ้ำ นะยกตัวอย่างเช่นถ้าเราเก็บมา 5 ตัวอย่าง ส่งไปปุ๊บมันติดเชื้อแค่ตัวเดียวเกิน สมมติแบบอย่างเยอะเลย1,000อย่างเงี้ย ขณะที่อีก 4 ตัวเนี่ย ต่ำกว่า 10 หรือ 20 30 อย่างนี้ไม่ถือว่าระบบน้ำติดเชื้อนะ ส่วนใหญ่แล้วก็คือ contamination จากการจัดเก็บ ก็ให้เก็บซ้ำแค่ตัวเดียวที่มันเกิน เนาะจะได้แบบเข้าใจกันเพราะบางท่านบางที่เนี่ยผมเห็นว่าเฮ้ยเกินพันต้องฆ่าเชื้อมันจริงๆมันไม่ใช่ เก็บซ้ำแล้วมันหาย บางทีอาจจะ contaminate จากเงื่อนไขใดๆก็ตามนะครับ อันนี้คือ RO เนาะกรอบแรกข้างบนนะครับ กรอบด้านล่างนั้นคือ dialysate ก็คือน้ำยาที่ผ่านเครื่องฟอกไตละเขาดูดเอา RO มาผสมน้ำยา A น้ำยา B แล้วปล่อยน้ำยานี้วิ่งเข้าสู่ตัวกรองเลือดละ dialysate หรือ dialysis fluid นะครับ dialysis fluid เนี่ยจะสังเกตว่า TVC นี่เท่ากันกับ dialysis water ก็คือน้อยกว่า 100 CFU maximum นะ 50 คือ action level ของเขาเหมือนกัน นะครับ ส่วน endotoxin เนี่ย dialysate นี่ขยับขึ้นไปเท่าตัวเห็นไหมฮะ ถ้าน้ำ RO บอกว่า maximum คือจุด25 dialysate อนุญาตให้ endotoxin ได้ถึงจุด5 maximum action ของเขาคือจุด25 EU ดังนั้นเวลาที่เราเก็บน้ำส่งตรวจเชื้อ เราต้องใส่ definition ให้ชัดเจนว่าตกลงเจ้าเนี่ยที่เราเก็บเนี่ยมันเป็น dialysis water หรือเป็น dialysis fluid หรือเป็น dialysate เพราะ dialysis fluid กับ dialysate เหมือนกัน คุณจะใช้สองคำนี้โอเค แต่ถ้าเป็น dialysis water เมื่อไหร่มันคือน้ำ RO เนาะดังนั้นจุดต่างมันคือจุด endotoxin contamination ไอการปนเปื้อนทางไมโครเบียนเนี่ยเท่ากัน maximum 100 action 50 แต่ว่า endotoxin นี่ต่างกันเท่าตัวเนาะเราก็เขียนลงไปในใบตรวจแลบให้ชัดเจนแล้วกันว่าตกลงมันเป็นอะไรกันแน่นะครับ ถัดมาอีกตัวหนึ่ง ไอ้ที่เราพูดมาทั้งหมดนั่นคือ standard water คือน้ำที่จ่ายเข้าเครื่องฟอกไตแบบ HD hemodialysis ธรรมดา ถัดมาอีกตัวหนึ่งกรอบล่างสุดขวามือเนี่ยเป็น ultrapure dialysis fluid ultrapure dialysis fluid เนี่ยถ้าดูจาก definition หมายถึง น้ำยาฟอกเลือดความบริสุทธิ์สูง ถ้าเราไปดูใน definition น้ำยาฟอกเลือดความบริสุทธิ์สูงจะต้องผ่านเครื่องฟอกไตที่มี DF filter หรือ dialysis filter เท่านั้น วิ่งออกมาก่อนเข้าตัวกรองเลือดนั่นคือ ultrapure dialysis fluid ดังนั้นเวลาที่ศูนย์ใดๆก็ตามที่จะทำเครื่อง ออนไลน์ HDF หรือแม้กระทั่งเครื่อง HD ใดๆก็ตามที่มี DF filter หรือ dialysis filter น้ำยาที่ไหลออกมาตรงนั้น เราจะให้คำ definition ว่ามันเป็น ultrapure dialysis fluid ได้ Ultra Pure Dialysis Fluid กล่าวไว้ว่าค่า TVC ต้องน้อยกว่า.1 CFU ต่อมิลลิลิตร ค่า endotoxin น้อยกว่า.03 EU ต่อมิลลิลิตรนะฮะ ถ้ามากกว่านั้นก็คือเสียคุณภาพไม่ใช่เกรด ultra pure ว่างั้น ไม่มี action ไม่มี maximum มีจุดจุดเดียวเลย TVC น้อยกว่า.1คือโอเค endotoxin น้อยกว่า.03คือโอเค ถ้าเราไปเทียบค่าการปนเปื้อนเนี้ย เราจะเห็นได้ว่าค่า endotoxin ของ ultra pure water นี่เทียบเท่าน้ำเกลือนะครับ น้ำเกลือ water for injection น้ำเกลือเองก็พูดถึงเหมือนกันว่า endotoxin ปนเปื้อนน้อยกว่า.03 EU ต่อมิลลิลิตรนะครับ นี่คือ ultra pure dialysis fluid ดังนั้นใน definition ของ ISO 23500 เราจะเห็นว่ามันไม่มีคำว่า ultra pure dialysis water นะครับ บางท่าน เวลาจะทำออนไลน์ HDF บอกผมว่าระบบน้ำต้องเป็น ultra pure dialysis water ซึ่งมันไม่มีเนาะถ้าเราดูในหน้านี้ไม่มี บางทีผมก็ต้องเรียนตรงๆนะ ผมก็เกรงใจที่จะบอกว่าพี่มันไม่มี มันมีแต่ ultra pure dialysis fluid นั่นหมายถึงถ้าคุณจะทำออนไลน์ HDF หน่วยคุณผ่านมาตรฐาน dialysis water แบบ basic ได้ แต่น้ำที่คุณจะทำออนไลน์ HDF เครื่องฟอกไตคุณจะต้องมี DF filter หรือ Diasafe ถ้ามันเก็บออกมาปุ๊บ คุณไปตรวจค่า ultra pure แล้วมันผ่าน คุณทำได้เลย โอเคเนาะคุณภาพน้ำ RO ไม่เกี่ยว มันไม่มีคำว่า ultra pure dialysis water เลย เป็น standard water พอ เพราะว่าจุดที่จะทำให้เป็น ultra pure dialysis fluid คือ DF filter หลังเครื่อง หรือตัว Diasafe หลังเครื่องฟอกไตนะครับ ไม่เกี่ยวกับระบบน้ำระบบน้ำมีแค่นี้เอง คือแบคทีเรียปนเปื้อนต่ำกว่า 50 endotoxin ต่ำกว่า.125คือจบละ ปล่อยเข้าเครื่องฟอกไตที่มี DF filter DF filter มันจะคัดไอ้พวกนี้ออกไปเอง ออกมาปุ๊บกลายเป็น dialysis fluid ultra pure ผ่าน DF filter แล้ว ค่าปนเปื้อนทางแบคทีเรีย.1คือโอเค ค่าปนเปื้อนทาง endotoxin ต่ำกว่า.03คือโอเค ก็คือจบเราทำออนไลน์ HDF ได้เลยนะครับ ดังนั้นเราต้องดูที่กฎปัจจุบัน ถ้าเราถอยกลับไปดูว่าไอ้คำว่า ultra pure dialysis water มายังไง มันจะกลายเป็นกฎปี 50ตลต50 ปีนี้ปี 68 เรากำลังใช้กฎปี 64 นะกฎปี 50 พูดอย่างนั้นจริง คุณจะต้องเป็น dialysis ultra pure dialysis water กฎปี 50 พูดอย่างนั้นจริง แต่ทุกวันนี้ใช้กฎปี 64 กฎปี 64ล้อตาม ISO 23500 ไม่มีคำว่า ultra pure dialysis water มีแต่คำว่า ultra pure dialysis fluid นะครับ โอเค มีคำถามอะไรไหมครับ เกี่ยวกับการปนเปื้อนทางจุลชีววิทยา ถัดมาเนาะ การปนเปื้อนทาง toxin กับ chemical ในน้ำบริสุทธิ์ อันนี้พูดถึง dialysis water นะ อย่าไปเผลอเก็บ dialysis fluid ไปตรวจละ ที่เขาเรียกว่าตัว Chemical AMI อ่ะพูดการติดปากติดปาก AMI ก็คือการเก็บน้ำเพื่อวิเคราะห์สารเคมีปนเปื้อนกับค่าความเป็นพิษนะมาว่าเจ้าน้ำบริสุทธิ์ของเรานะมันบริสุทธิ์จริงหรือเปล่า ก็จะมีตั้งแต่ A ยัน Z เลยนะฮะผมไม่ขอ detail เนาะรายละเอียดตามนี้เลย นะทางขวามือว่าถ้าเก็บวิเคราะห์ทางเคมีกับสารพิษแล้วมันต่ำกว่าพวกนี้คือโอเคน้ำคุณปราศจากสิ่งที่เป็นพิษที่จะ feed เข้าสู่ผู้ป่วยละ ค่าปนเปื้อนทางจุลวิทยาคุณก็ต่ำไม่ทำให้ผู้ป่วยเป็นอันตรายละดังนั้น ไอตัว index ที่บอกว่าน้ำบริสุทธิ์ที่เหมาะสมสำหรับการใช้ฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียมคุณจะต้องผ่านเกณฑ์พวกนี้ ผ่านเกณฑ์ AMI Chemical ปีหนึ่งหนึ่งครั้ง ผ่านเกณฑ์การปนเปื้อนทางจุลวิทยาจุลชีววิทยาเดือนละครั้งส่วน endotoxin เดือนละ3ครั้ง และ3เดือนครั้งขอโทษตามกฎตรต64นะครับ endotoxin เก็บทุก3เดือน ส่วน ค่าปนเปื้อนทางไมโครเบียนเก็บทุกเดือนให้กระจายกันไปอย่างน้อยๆ1เครื่องต้องได้เก็บ1ครั้งต่อปี หรือ1หัวจ่ายต้องได้เก็บ1ครั้งต่อปี และต้องกระจายเก็บรายเดือน อ่างก็เช่นกันคุณต้องกระจายเก็บรายเดือน นะครับอย่างน้อยๆตรวจ1ครั้งใน1ปี ครับ ถ้าผ่านเกณฑ์3เกณฑ์นี้ก็คือการปนเปื้อนทางไมโครเบียนการปนเปื้อนทาง endotoxin และได้รับการตรวจ ค่าความเป็นพิษกับสารเคมีปนเปื้อนในน้ำบริสุทธิ์ทุกอย่างผ่านหมดน้ำนั้นเหมาะสมสำหรับการฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียม นี่คือ definition ของคำว่าน้ำบริสุทธิ์สำหรับการฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียมครับ มีคำถามอะไรไหมครับ โอเคงั้นผมต่อเนาะ คราวนี้เรามาดูเนาะ มาตรฐานเนี่ย ISO 23500 นี่คือตัวแม่ อเมริกาก็ใช้ AMI พอมาหลังๆเนี่ยตัว AMI เองต้องปรับเข้าสู่ ISO 23500 ถ้าเราจะสังเกตว่าตรงกลาง AMI เห็นไหมมันจะ refer ที่ ISO 23500 สมัยก่อน AMI ไม่ refer ISO 23500 นะครับ AMI คือ AMI แต่เดี๋ยวนี้ตัว ISO 23500 คือตัวแม่ AMI จะล้อตามเขา และถ้าเรามาดูของตรตปี64 99% เหมือน ISO 23500 ภาคภาษาอังกฤษและภาคภาษาไทยที่ผมมาเทียบกันดูเนาะเพียงแต่ว่าของเรานี่จะย่นย่อมาเป็น book เล่มเล็ก ถ้า ISO 23500 เนี่ยมันมี4 chapter chapter หนึ่งอย่างหนาเลยอ่ะเจ้าเล่มเล็กเนี่ยตรต64เขาย่นย่อมา เนื้อหาสาระก็อยู่ในเล่มเล็กตรต64นะครับ โอเค อันนี้เห็นไหมฮะ อันนี้คือตรต64เนาะจะเห็นได้ว่าการปนเปื้อนทางจุลวิทยานี่ถอดรูปถอดตัวเลขกันมาหมดเลยนะ น้อยกว่า100 action 50นะ endotoxin ต่ำกว่าจุด525 maximum action ต่ำกว่าจุด125เห็นไหมถอดกันมาเป๊ะๆเลยจากภาคภาษาอังกฤษนะฮะ การเคมีขั้นปนเปื้อนก็เช่นกัน ตัวเลขกับชื่อของสารพิษ สารเคมีถอดกันมาเป๊ะๆเลย อย่างที่ผมเรียนว่า ISO 23500พูดยังไงตรตพูดอย่างนั้น เป๊ะเลยนะฮะ การที่เราจะทำให้ในน้ำ คุณภาพการปนเปื้อนทางชีววิทยาจุลชีววิทยาต่ำขนาดนั้น กับสารพิษหรือเคมีปนเปื้อนต่ำขนาดนั้นเราต้องใช้ระบบกรองน้ำระบบกรองน้ำที่ใช้กันแพร่หลายที่สุดในท้องตลาด คือระบบ RO Reverse Osmosis การที่จะทำระบบ RO ขึ้นมาได้นั้นคุณจะต้องประกอบด้วย3องค์ประกอบคือ1ระบบ Pre-treatment System เดี๋ยวเราจะมาเรียนกันเนาะระบบ Treatment System กับ3ระบบ Post Treatment หรือระบบ Transfer ต้องมีทั้งหมด3องค์ประกอบนี้ นะครับ มันจะประกอบด้วยอะไรด้วย องค์ประกอบหลักๆของระบบผลิตน้ำคือภาพนี้ตัวนี้กรุณาใส่ใจเนาะเพราะเป็นข้อสอบของตต.คุณต้องเข้าใจองค์ประกอบไดอะแกรมนี้นะครับสงสัยตรงไหนถามผมได้นะเดี๋ยวผมขอพูดก่อนผมจะแบ่งองค์ประกอบทั้งหมดเป็น3กรอบกรอบแรกซ้ายบนคือ pre-treatment system กรอบที่2ขวาบนคือ treatment system กรอบล่างสุดคือระบบ post treatment กับระบบ transfer system นะผมขออธิบายกรอบขวา กรอบซ้ายบนก่อนกรอบซ้ายบนระบบ pre-treatment จะสังเกตได้ว่าดูจากซ้ายมือสุดเนาะน้ำที่ไหลเข้ามาเนี่ยทางตต.บอกว่าเขาแนะนำว่าคุณจะต้องมี pre-filter 25 ไมครอนตัวหนึ่ง หลังจากนั้นคุณก็จะต้องเจอ chlorine ejector แล้วน้ำค่อยเข้าสู่เก็บถังพัก raw water tank เห็นไหมฮะสามตัวนี้สังเกตอย่างหนึ่งเขาอยู่ในกรอบปะ กรอบปะถ้าเราไปพลิกดูเจ้าเล่มเล็บต่อ64กรอบปะใดๆก็ตามที่อยู่ในกรอบปะมันก็จะมีตัวนี้1กรอบปะตัวนี้2กรอบปะและตัวนี้3กรอบปะกรอบปะนี่หมายถึงว่าคุณจะมีก็ได้คุณไม่มีก็ได้ ไม่ใช่ข้อบังคับถ้าภาษาอังกฤษก็ใช้ว่า should be ไม่ใช่ must be ควรจะมี แต่ไม่ใช่ว่าจำเป็นต้องมี ถัดมาเนาะ raw water pump หรือ booster pump หรือบางบริษัทใช้คำว่า feed pump นะก็คือปั๊มที่สร้างแรงดันเนื่องจากว่าในถังพักเนี่ยมันไม่มีไอ แรงดันน้ำเนาะคุณจะสร้างแรงดันน้ำคุณต้องมีปั๊มสูบส่งเข้าไปสร้างแรงดันน้ำ ส่งเข้าสู่ถังทราย ส่งเข้าสู่ถัง softener ถังคาร์บอน1และคาร์บอน2แล้วค่อยวิ่งไปสู่5ไมครอน cartridge filter ตัวสุดท้ายเนาะ เหตุผลที่ raw water pump หรือ booster pump จะต้องมี2ตัว วันดีคืนดีคุณไม่มีทางรู้หรอกปั๊มมันจะเสียเมื่อไหร่ เช้ามามันไม่ไปทำงานแล้วคุณจะทำไง เหตุผลที่ต้องมี2ตัวคือถ้ามันเสียคุณต้องซื้อไปใช้ตัวหนึ่ง ไม่ใช่บอกอ๋อขอโทษทีผู้ป่วยทุกท่านวันนี้ปั๊มเสียกลับบ้านเขามาจากไหนอ่ะ เขาตื่นตี 4มาหาคุณนะ แล้วคุณบอกให้เขากลับบ้านเพราะปั๊มเสียต่อบอกรับไม่ได้ คุณต้องมี2ปั๊ม การสวิตช์ใช้2ปั๊มมันจะเป็น automatic หรือจะเป็น manual ก็แล้วแต่บางที่เป็น manual วันคู่ใช้ตัวซ้ายวันคี่ใช้ตัวขวาพยาบาลเขาจะมี checklist ของเขาอ๋อวันนี้ต้องปิดตัวนี้วันอีกวันหนึ่งก็ต้องปิดตัวนี้หรือจะเป็นระบบ automatic สลับมาทุก3ชั่วโมง4ชั่วโมงแล้วแต่บริษัทไหนจะตั้งมา วันหนึ่งก็สลับกัน 3-4 ครั้งตัวหนึ่งบ้างตัวสองบ้างอะไรประมาณนี้เนาะถ้าตัวใดตัวหนึ่งเสียคุณจะต้องมีระบบ manual selection เลือกปั๊มอีกตัวหนึ่งแล้วรอช่างเข้ามาซ่อม โอเคไหมนี่คือเหตุผลของปั๊ม2ตัวเนาะไม่ใช่ว่าเขา force ให้สิ้นเปลืองนะแต่มันเป็นจริงทุกวันนี้ผมก็ยังเจออยู่วันดีคืนดีปั๊มเสียมันไม่มีใครบอกกูหรอกเสียคือเสีย มันไม่ทำงานผมโทรมาหาผมแต่ตี 5เลยปั๊มไม่ทำงานคุณอนุพงษ์เอาไง พี่ video call ผมบอกเลือกปั๊มอีกตัวหนึ่งบอกโอเคทำงานละงั้นรอเดี๋ยวสักวันสองวันผมส่งช่างไปอุ้มปั๊มส่งซ่อม นี่คือเหตุผลต้องมี2ปั๊มนะครับ ส่งเข้ามาเสร็จปุ๊บผ่านถัง sand filter ถัง sand filter นี่ทำหน้าที่กรองน้ำขุ่นให้เป็นน้ำใสนะจดไว้นิดนึงนะ ไม่มีฟังก์ชันอย่างอื่นเลย กรองขุ่นให้เป็นใสเท่านั้นถัดมาเข้า softener softener ทำการแลกเปลี่ยนประจุ ผมใช้คำว่าแลกเปลี่ยนประจุนะผมไม่ใช้คำว่ากรองนะ กรองคือกรองแลกเปลี่ยนคือแลกเปลี่ยนนะ softener คือแลกเปลี่ยนประจุ น้ำกระด้างให้เป็นน้ำอ่อนจดไว้ก่อน เดี๋ยว detail เราจะไปดูภายหลังกันถัดมา คำว่า1และคำว่า2ใช้คำว่าดูดซับ สารคลอรีน เพราะต้นทางตอตอบอกว่าน้ำดิบที่เข้ามาคุณต้องมีคลอรีน 0.3 ถึง 0.5 ppm เนาะถ้าเราไปดูไอ้เล่มเล็กเล่มเล็กมันจะระบุชัดเจนเลยเนาะ น้ำดิบขาเข้าคุณต้องมีคลอรีน 0.3 ถึง 0.5 ppm คุณต้องเลี้ยงค่าคลอรีนไว้ขนาดนั้น บางที่แหล่งน้ำดิบมันมีคลอรีนอยู่แล้ว ผมไม่ติดเครื่อง feed คลอรีนนะเพราะผมติดเครื่องลดคลอรีนเพราะบางที่มันโอ้คลอรีนอย่างเข้มเลยอย่างเข้มผมต้องบอกเลย1 ppm 2 ppm มันเกินมัน over ตอตอบอก maximum 0.5บางที่ผมเจอ1 ถึง 2 ppm เนี่ย แบบ อึกเลยอะต้องหาเครื่องวิธีลดคลอรีนอะผมจะไม่ติดระบบ feed เพราะตอตอมันอยู่ในกรอบประเห็นไหม คุณจะติด feed คลอรีนหรือไม่ติด feed คลอรีนมันขึ้นกับเงื่อนไขหน้างานคุณถ้าเงื่อนไขหน้างานคุณมันมีคลอรีนอยู่แล้วคุณก็ไม่จำเป็นต้องติดเขาไม่ได้ force ให้คุณติดเนาะ โอเค คาร์บอนนะดูดซับสารคลอรีนที่มากับน้ำดิบคุณจะต้องมี2ถังโดยแต่ละถังจะต้องมี contact time empty bed contact time 5 นาที2ถังรวมกันให้เป็น10 นาทีพรรณนาไว้ในเล่มเลข64เนาะ หลังจากนั้นผ่านเจ้าคาร์บอน1คาร์บอน2ละ วิ่งเข้ามาก็เข้า cartridge filter 5ไมครอน5ไมครอนนี่เป็นด่านสุดท้ายกรองพวกเศษฝุ่นเศษอะไรของคาร์บอนอะไรต่อมีอะไรที่มันดำๆอ่ะ เพื่อป้องกันไม่ให้มันเข้าไปติด เอา membrane cartridge filter 5ไมครอนนะ หลังจากนั้นก็จบละกรอบ pre-treatment มีใครมีคำถามอะไรเกี่ยวกับ pre-treatment ไหมครับ ถัดมาเนาะเข้าสู่ปีไอ้ระบบ treatment system pre treatment ภาษาไทยเราเรียกว่าระบบบำบัดเบื้องต้นเนาะส่วน treatment system ก็คือระบบบำบัดน้ำ ฝรั่งเขาใช้คำว่า treatment system เพราะภาษาไทยเราเรียกระบบบำบัดน้ำทำไมถึงเรียกระบบบำบัดน้ำเดี๋ยวเรามาดูกัน ในเงื่อนไขนี้ตอนเขาบอกว่าคุณจะต้องมี high pressure pump หนึ่งตัวเขามีแค่ตัวเดียวนะคราวนี้ ไม่ใช่สองตัวละ แล้วคุณก็สูบน้ำที่ผ่านกระบวนการ pre treatment เนี่ย สูบอัดเข้าสู่ RO membrane RO membrane มันจะแบ่งน้ำมาเป็นสองกระแส กระแสที่หนึ่งออกไปทางขวามือจะเป็น permeate หรือเป็น RO water ภาษาวิชาการเรียก permeate หรือน้ำที่ซึมผ่าน ภาษาบ้านๆเราเรียก RO water ส่วนกระแสที่สองจะเป็นน้ำ concentrate ก็คือน้ำที่เข้มข้น หลังจากที่รีดเอาน้ำบริสุทธิ์ไปละมันจะเกิดน้ำที่เข้มข้นขึ้นมา ซึ่งมันคนละตัวอย่างกับ น้ำยา concentrate AB นะ อันนี้เป็นความเข้มข้นที่เกิดจากเกลือแร่หลังจากที่เรารีดเอาน้ำบริสุทธิ์ออกไป น้ำดิบของเราก็จะมีค่าความเข้มข้นของแร่ธาตุปรากฏขึ้นมาไอ้ตัวเนี้ยก็เอาทิ้งไป โดยที่ทั้งสองตัวจะต้องมี flow meter หรือ rotameter วัดอัตราไหล เพราะหนึ่งคุณจะต้องคำนวณ percent recovery ผ่านไอ้ตัว rotameter สองตัวนี้ permeate flow กับ concentrate flow สองคุณจะต้องมีค่า conductivity ที่คอยวัดน้ำ RO ที่พุ่งออกมา ว่ามันอยู่ใน percentage ที่ได้ไหมเพื่อเอาไปคำนวณ percent salt rejection เนาะ อะไรอย่างเงี้ยน้ำที่ออกมาจาก permeate หรือน้ำ RO นั้น จะไหลเข้าไปเก็บบรรจุอยู่ในถังก้นกรวยอยู่ภาพด้านล่าง โอเคสำหรับ pre-treatment หลักๆ สั้นๆ มีแค่นี้มีคำถามอะไรไหมฮะ ผมจะขยับเข้าสู่ระบบ post treatment นะ ถ้าไม่มีต่อเนาะน้ำ RO ที่ผลิตออกมาเข้าสู่ภาพด้านล่าง ถังก้นกรวย ภาพเป็นชัดเจนก้นกรวยนะ ฝาต้องปิดผนึกสนิท มี air ventilation filter 0.2 ไมครอนอยู่ด้านบนเห็นไหมในภาพมันเขียนอยู่ชัดเจนเนาะ ตรงก้นกรวยด้านล่างนั้นจะต้องมี transfer pump 2ตัวเหตุผลเดียวกับ booster pump แหละที่ผมอธิบายเนาะสำหรับการทำงานถ้าตัวใดตัวหนึ่งเสีย คุณเลือก manual ได้ เจ้า transfer pump ก็จะสูบส่งน้ำวิ่งไปสู่ UV UV ตัวแรกนี้เราเรียกว่า UV supply เป็น UV ต้นทาง เป็นท่อ supply น้ำที่เข้าสู่ loop ถัดออกมาปุ๊บคุณจะเจอ 0.2 ไมครอน 0.2 ไมครอนนี่เขาเรียกว่า 0.2 ไมครอน supply เพราะอยู่ต้นน้ำ ต้องดูอนุกรมให้ดี ต้องเจอ UV ก่อนแล้วค่อยไปเจอ 0.2 ไมครอนนะครับ หลังจากนั้นก็ปล่อยเข้าสู่ loop ใน loop เนี่ยก็จะเป็นเครื่องแบบผู้ป่วยที่ไม่ติดเชื้อนะเป็น negative 1 2 3 4 5 6ไปปลายน้ำก็จะเป็น HBFC อะไรประมาณนี้นะ ตามที่ loop ที่กตตเขากำหนดก็ต้องจัด loop น้ำให้ดีนะครับ ว่าตรงไหนต้นน้ำตรงไหนปลายน้ำวิ่งเสร็จปุ๊บวนออกมาปุ๊บก็เข้าสู่อ่างล้างอ่างล้างตัวกรองแยกมาเป็นสามชนิด คืออ่าง rinsing ก็คืออ่างล้างตัวกรองเลือดก่อนไปใช้ผู้ป่วยจะต้องเป็นอ่างแรก ถัดมาปุ๊บก็อ่าง negative ผู้ป่วยที่แบบไม่มีภาวะติดเชื้อ อาจจะมีสองอ่างสามอ่างแล้วแต่การดีไซน์เนาะและสุดท้ายก็คืออ่าง HDHC นะครับ มันจะต้องอนุกรมมันเป็นอย่างนี้ตามลำดับขั้นในการเรียง แนวท่อส่งน้ำนะครับ หลังจากนั้นก็วิ่งเข้าสู่ UV return เห็นไหมครับ UV return อยู่ในกรอบปะ หมายถึงว่า คุณไม่จำเป็นต้องมี ถ้าตราบใดคุณไม่มีอุบัติการเชื้อ คุณไม่จำเป็นต้องมี แต่ตอนมีสิทธิ์สั่งให้คุณติด เพราะมันอยู่ในกรอบตัก ถัดมาปุ๊บคุณต้องเจอ 0.2 ไมครอน return ตรงนี้คือขากลับแล้วนะครับ เราจะเปลี่ยนชื่อเป็น return ละ นะดัก พวกเชื้อไมโครเบียนอะไรถ้ามีไม่ให้เข้าสู่ถังเนาะน้ำที่ใช้ไม่หมดก็ไหลกลับเข้าเป็นในถัง RO ก้นกรวย จะเห็นว่าลักษณะแบบนี้เขาเรียกว่า close loop ตั้งแต่ออกจากก้นกรวยจนกระทั่งเข้าสู่หัวถัง มันเป็นลักษณะ close loop เมื่อน้ำมันใช้ไปเรื่อยๆ ระดับน้ำจะลดลง level switch ก็เป็น trig ให้เอามาทำงานเติมพอเต็มปุ๊บมันก็จะหยุด พอ low ปุ๊บมันก็ทำงาน high มันก็จะหยุด น้ำ RO ก็จะเติมลงถังเรื่อยๆเรื่อยๆแบบนี้ไป ถ้า level switch มันไม่เสีย ถ้า level switch มันเสียมันมีสองอย่าง คือหนึ่งมันไม่สั่ง RO ผลิตมาเติมหรือเติมจน overflow นะครับ อันนี้คือภาพจำลองนะ High pressure pump มันจะสูบน้ำจาก soft water จากระบบ pre-treatment ซึ่งจะมีการ contamination ของ endotoxin ของอะไรต่อมีอะไร microbial chemical อะไรเงี้ยเกลือที่มาจาก soft water เห็นไหมวิ่งมาปะทะ RO membrane สิ่งที่รอดออกไปนี่คือน้ำบริสุทธิ์เห็นไหมแล้วก็เกลือบางอย่างทำให้มันมี conductivity อยู่ ถ้าคุณวัด conductivity ได้แสดงว่าเกลือมันรอดไปได้ มีเกลือรอดไปได้บางส่วน แต่ concentration ทั้งหมดทั้งมวลจะถูกทิ้งไปเป็น concentrate นี่เราเอา permeate ไปใช้งาน โอเคเนาะ นี่คือสมการในการคำนวณ percent recovery ก็คือ เท่ากับ permeate flow หารด้วย permeate บวก concentrate คูณด้วย 100 ต่อระบุว่าอยู่ที่ 50โอเคนะ สมการในการคำนวณ percent sterilization คือ conductivity raw water ตั้ง ลบด้วย conductivity RO หารด้วย conductivity raw water คูณด้วย 100ต่อระบุว่ามากกว่า 90 คือโอเค นะครับ นี่คือสองสมการที่เราทำ checklist กันอยู่ทุกวี่ทุกวัน นะครับ definition ของมัน ที่ไปที่มา มีคำถามอะไรเพิ่มเติมไหมครับ?